สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษเลย ชีวิตของเขานี่เป็นนักธุรกิจ แต่ว่าบวกกับการทำงานเพื่อสังคมตลอดเวลา การทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเอาทุกวินาทีก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าพอคุยเรื่องธุรกิจทีไรปุ๊บเฉียงเข้ามาเรื่องของสังคมเสมอ จะกินจะนอนจะอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเรื่องแบบเนี้ยผมว่าน่าสนใจทีเดียว วันนี้เราจะไปคุยกับ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และท่านยังเป็นนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย และยังเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป วันนี้หัวข้อแรงบันดาลใจในการอุทิศตนเพื่อสังคม จะเป็นใครไม่ได้ขอต้อนรับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชา สวัสดีครับคุณเฮนรี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ที่ผมเกริ่นไปว่าเออคุณวิศิษฐ์ทำงานไปด้วยแล้วก็ชแวบเข้าสังคมแล้วก็ตีคู่ขนานกันไป
สวัสดีคุณ
อย่างนี้มีอะไรผิดไหมครับ <laughs>
ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นการทำงานควบคู่กันไป เพราะว่า เอ่อเรื่องหนึ่งที่เอ่อคิดว่าเรายังสามารถทำได้ตอนนี้คือการ เอ่อคือส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่าตอบแทนสังคมอะนะ แต่ว่าผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการที่เอ่อมีหลายๆคนบอกว่าโอ้โหนู่นอะต้องรอไปเอ่อ ทำงานจนเกษียณแล้ว หลังจากนั้นมีเวลาว่างจะเริ่มเข้าวัดทำบุญหรือว่าทำความดีอะไรเงี้ยผมว่า เอ่อชีวิตคนเราไม่แน่นอนทำได้ตอนไหนทำเลยนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าทำได้ทุกวันจะดีที่สุดครับคุณกระจรศักดิ์ครับ
ครับ มีเรื่องอะไรที่เป็น รูปธรรมจากในชีวิตของคุณวิศิษฐ์ที่ได้ทำออกมาเป็นการทำงานเพื่อสังคมครับ
ครับก็เอ่อภาพที่ค่อนข้างชัดเจนก็คงจะเป็นเรื่องของการทำงานเพื่อส่วนรวมก่อนนะครับการทำงานเพื่อส่วนรวมนี่จริงๆในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เอ่อค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆนะฮะจากเรื่องการทำงานให้ชมรมการทำงานให้สมาคมแล้วก็เป็นสมาคมการค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เราทำเช่น สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับอ่าอันนี้อันนี้มันก็จะตรงกับ งานที่เราเอ่อ เอ่อมีกิจการอยู่นะครับก็เหมือนกับว่ามาเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการที่อยู่ในสายธุรกิจเดียวกันเอ่อเวลาที่เราเอ่อประสบปัญหาอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับก็มาช่วยกันหาทางออกหาทางแก้ไขหรือมีเรื่องใดที่เราอยากจะผลักดันให้กับเอ่ออุตสาหกรรมอาหารนะครับเราก็มาใช้หมวกนี้นะครับก็เริ่มมาตั้งแต่เอ่อเป็น เอ่อตัวเล็กๆเป็นสมาชิกก่อนนะครับเป็นสมาชิกก็เข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความเห็นอะไรต่างๆนะครับจนเอ่อก็ประมาณว่าผู้ใหญ่ในยุคนั้นก็มองเห็นว่าเอ่อ เด็กคนนี้ท่าทางพอจะใช้งานได้นะครับก็ดึงเข้ามาเป็นกรรมการนะครับมันเป็นกรรมการเสร็จปุ๊บก็ถึงเอ่ ระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ มีผู้ใหญ่ที่เขาดูเรื่องกลุ่มที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าถึงเวลาของคุณแล้วที่ต้องขยับขึ้นมาเป็นรองประธานขึ้นมาเป็นประธานกลุ่มอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นนายกสมาคม
โอ้ ครับ
และจากความเป็นสมาคมมันก็เริ่มเชื่อมต่อไปยัง องค์กรอื่นๆเรื่อยๆนะครับเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลาย หน้าที่ที่เรียกว่า เราอยู่ในวงการอุตสาหกรรมเนี่ยที่จะเกี่ยวข้องด้วยในภาคเอกชนนะคือคือผมไม่ได้อยู่ในราชการนะนะอยู่ในเอกชนก็เอกชนเองก็มีการรวมตัวหลากหลายรูปแบบซึ่งการรวมตัวหลากหลายรูปแบบนั้นเนี่ยก็
อืม
ล้วนแล้วแต่ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทำเพื่อประโยชน์ของคือต้องภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือประโยชน์ประเทศชาตินะครับแล้วก็ขยับลงมาเป็นประโยชน์เพื่ออุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ อย่าง ในระยะเวลาถัดมาผมก็มีโอกาสเข้าไปช่วยงานของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็
ครับ
เริ่มเข้าไปก็เรียกว่าเป็น ลูกน้องตัวน้อยๆนะครับของกรรมการนะครับที่ท่านเป็นผู้ใหญ่และเข้าไปเป็นกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในยุคนั้นเนี่ยผมยังอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะผมผมมาจากจังหวัดตากนะครับตอนนั้นเป็น
อืม ครับ
กรรมการของ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ประธานของ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเนี่ยเขาท่านท่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่งของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ โอกาสในการต้องเข้ามาประชุมที่กรุงเทพเนี่ยบางทีท่านก็ติดภารกิจท่านก็มอบหมายผมเข้ามา เรื่อยๆนะฮะจากที่มอบหมายครั้งแรกๆแล้วเกิดความมั่นใจว่าเราทำหน้าที่แทนได้อย่างน้อยที่สุดรับสารส่งสารมีการสื่อสารว่าเขาประชุมอะไรกันบ้างแล้วมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับของเราที่
ครับ
ต่างจังหวัดอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งท่านก็เริ่มเห็น
ครับ
ว่าเราตั้งใจจริงนะครับก็เริ่มบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ท่านจะหาวิธีช่วยให้มาเป็นกรรมการที่ส่วนกลางด้วยเพราะตอนนั้นผมเริ่มย้ายครอบครัวเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะครับเพราะว่าถ้าถ้าอย่างนั้นควรควรจะมี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่นี่ที่ยังช่วยกันได้นะครับ
ครับ
ก็เลยมาเป็นกรรมการที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจนขยับขึ้นมาเป็น ในวาระถัดมาเนี่ยท่านประธานในวาระนั้นท่านไม่ทราบว่ามองเห็นอะไรในตัวผมก็ บอกดึงมาช่วยให้เป็นกรรมการเหรัญญิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
โอ้ ครับ
จังหวะนั้นก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นจริงจังของการอยู่ในภาคเอกชนเพราะว่า ต้องเป็นคณะกรรมการที่นั่นอย่างน้อยผมว่าต้องมีสามสิบกว่าคณะกรรมการที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะนั้นมันจะมีการประชุมอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็กลายเป็นว่า รู้จากเรื่อง ที่หนึ่งที่สองกลายเป็น สิบเรื่องยี่สิบเรื่อง ครับรู้ไปรู้มาเลยต้องรู้หมดเลยเพราะว่าความเป็น เหรัญญิกนี้มันจะต้องก่อนที่จะมีการอนุมัติจ่ายอะไรเนี่ยเราต้องรู้ลึกรู้จริงว่าหน่วยงานไหนใน
ครับ
องค์กรนั้นนะทำอะไรอยู่นะครับ
อืม
นั่นเป็นที่มาจนกระทั่งทำไปทำมาก็ ภาคเอกชนจะมีหลายองค์กรนะครับ
ครับ
เราก็มีองค์กรอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่าสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
ก็ มีผู้ใหญ่ของเราที่สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป ไปเป็น ประธานที่นั่นด้วยท่านก็เชิญ ก็ชวนกันนะบอกว่าไปช่วยงานกันหน่อยที่สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็เลยไปได้อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับตอนนั้นผมหมดวาระจากที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพอดีนะครับพอมาทำอยู่ระยะหนึ่งโอ้อันนี้ครับเป็นจุด
ครับ
พลิกผันที่ทำให้ ต้องมาอยู่ที่หอการค้าแห่งประเทศไทยเต็มตัวนะครับเพราะว่าผมพบกับคุณสนั่นที่นั่นนะครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นท่าน
คุณสนั่น อังอุบลกุล ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นรองประธานหอการค้าไทยและท่านเป็น รองประธานที่ดูแลสมาคมการค้าต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ผมเข้าไปช่วยท่านตอนแรกก็เล็กๆน้อยๆในฐานะของนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ก็ไปร่วมกิจกรรมกับท่านตลอดจน ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมที่คิดว่าพอจะฝากฝังกันได้พอจะ
อืม
อย่างน้อยใช้งานได้นะครับก็ท่านก็เลย ใช้งานบ่อยนิดนึงนะจนกระ
<chuckles> ครับ
ท่านเป็น ประธานของหอการค้าไทยเนี่ยนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยเนี่ยท่านก็เชิญบอกว่ามาช่วยงานกันนะท่านไม่ได้บอกนะว่าใช้มาทำหน้าที่อะไร
ครับ
บอกว่ามาช่วยกันเฉยๆนะครับ ในในจังหวะนั้นเนี่ยที่มาช่วยเฉยๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ช่วงที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งนะครับบอกว่า
อืม
ยังไงเพราะว่าที่หอการค้าไทยจะมีวัฒนธรรมองค์กรอยู่อันหนึ่งคือการวางตัวประธานก่อนท่านจะทราบก่อน
ครับ
ว่าอีก ปีหรือสองปีข้างหน้าท่านจะต้องขึ้นมาเป็นประธานแน่นอนนะครับเพราะว่า เขาจะมีการวางตัวเรียบร้อยนะครับแล้วก็
อืม
มีโอกาสเข้ามาเริ่มทำงานตั้งแต่ยุคที่คุณกลินสารสิน
ครับ
เป็นประธานนะครับก็ก็มีโอกาสได้ทำงานให้ท่านด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้เรา ได้ เห็น วิธีการทำงาน ได้เห็นเรื่องของ แรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบหรือ role model นะครับ ท่านประธานหลายๆท่านที่ผมเจอมาล้วนแล้วแต่มีวิธีหรือความคิดในการที่จะ
ครับ
ทำงานเพื่อสังคมที่ แตกต่างกันไปแต่ว่าจุดมุ่งหมายอันหนึ่งที่ทุกท่านได้ทำนะครับก็คือทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อส่วนรวมนะครับก็อันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่
อืม
ทำให้เราคิดว่าอืมนี่คือต้นแบบ หรือวิธีคิดที่ เราเอ่อ ไม่ควรที่จะ มุ่งหวังแค่การทำธุรกิจของส่วนตัวของเราอย่างเดียวแต่ถ้าเราสามารถทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคมได้ด้วยนั่นคือเราทำความดีควบคู่กันไปด้วยไม่ต้องรอจนเราแก่หรือว่าจนหมดแรงแล้วก็ค่อยมา
ครับ อืม
ทำบุญค่อยมาเข้าวัดอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็อันนี้เป็น
ครับผม
ความรู้สึกที่ได้มาครับ
จริงๆหลายคนบอกว่า เออถ้าทำเนี่ย มีเวลาให้ครอบครัวหรือเปล่า คุณวิศิษฐ์แบ่งเวลาอย่างไงครับ
เรื่องอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเหมือนกับลงสนามจริงๆเนี่ยนะครับการแยกเวลาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนอกจากเวลาครอบครัวเวลาของที่ทำงานให้บริษัทด้วยนะครับเพราะนั้นอันหนึ่งที่ ชัดเจนมากๆว่าเทคโนโลยียุคนี้ช่วยเราได้คือเรื่องการสื่อสารแบบออนไลน์นะครับ ในการทำงาน ควบคู่ไประหว่างทำงานของบริษัทกับทำงานของเอกชนเนี่ย โทรศัพท์ ต้องออนตลอดเวลาและไม่ใช่มีแค่โทรศัพท์มันต้องมีอย่างน้อยต้องมี iPad หรือคอมพิวเตอร์ติดตัวเราไปตลอดด้วยเพราะจะสามารถสื่อสารและ ตอบอย่างไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าอะไรของเราเนี่ยได้ตลอดเวลาแล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาเขาจะรู้และเข้าใจว่าเวลาทำงานบางทีไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์ตลอดเวลาแต่ text ฮะตัวอักษรต่างๆที่สื่อสารผ่านการแชทหรือผ่านทางอีเมลผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย อันนี้มันต้องเด้งขึ้นมาให้เราเห็นตลอดนะแล้วก็
ครับ
การทำงานกับ ในบริษัทเนี่ยก็จะมี ปัจจุบันที่แอปพลิเคชันที่ดีที่เราใช้คือเป็นพวก ไลน์ กรุ๊ปต่างๆเพราะเราจะรู้ว่าแต่ละแผนกวันนี้ ติดปัญหาอะไรไหมมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือมีอะไรที่ เป็นหน้าที่เราที่เราต้องทำนะครับ
ครับ
นั้นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดควบคู่ไปด้วยคือสุขภาพสายตาใช้สายตา
อ่า
เพราะว่าหลายท่านน่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ ครับ มี บางครั้งเนี่ยคนที่เราพยายามที่จะไปในแนว ทำเพื่อสังคมไปด้วยในตัว แต่ก็จะมีเสียงครหานินทาบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยหวังอะไรหวังหนึ่งหวังตำแหน่ง หรือหวังจะให้ธุรกิจของตัวเองพ่วงไปด้วยนะสิคือมันจะต้องมีแบบเนี้ยคุณวิศิษฐ์ กำจัดหรือแบบเสียงสะท้อนออกมาแบบเนี้ยทำยังไงให้มันไม่มากวนชีวิตเราครับ
ผมว่าเป็นโชคดีของผมที่ไม่เคย จะเคยมีคำครหาแบบนี้เลยตั้งแต่ทำงานในวงการเอกชนมา ยี่สิบ ปีเพราะว่าไม่เคยเอา ประโยชน์มาเข้าบริษัทตัวเองเลยนะครับแล้วก็การไปทำหน้าที่ในที่ต่างๆเนี่ยด้วยความที่อาจจะเป็นข้อดีอันหนึ่งที่ผมมาจากบริษัท เอส เอ็ม อี นะครับที่มีขนาด กลางๆเล็กๆเนี่ยนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์หรืออะไรที่จะได้มาจากเรื่องของการมาทำงานเพื่อส่วนรวมเพราะนั้นอันนี้เลยทำให้ค่อนข้างสบายใจในการทำงานนะครับแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็ครอบครัว ผมเองตั้งแต่คุณพ่อนะครับมาถึงครอบครัว ภรรยากับลูกเนี่ยก็ ถือว่าสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอดนะฮะว่าคือเขาก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เรามีโอกาสได้มาทำงานเพื่อส่วนรวมครับ
ครับช่วยบอกเคล็ดลับให้เราหน่อยนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายแรงบันดาลใจในการอุทิศชีวิต ของคุณวิศิษฐ์เนี่ยเพื่อสังคมแต่ในขณะเดียวกันท่านเองก็เริ่มได้เหมือนกันคุณผู้ชมก็เริ่มได้เหมือนกันเคล็ดลับอยู่ตรงไหนครับเชิญครับ
ก็อยู่ที่ว่าเรานั้น ได้อย่างเมื่อสักครู่ข้อข้อหนึ่งที่ผมบอกไปคือ role model เรามีตัวอย่างมีแบบอย่างอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือความเชื่อทางศาสนาพอดีว่าผมเองก็ถือศาสนาคริสต์แล้วก็ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยได้รับการ อบรมสั่งสอนก็ตั้งแต่ว่าเรียนคำสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับทุกวันจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับ นักบวชตั้งแต่เด็กๆเลยนะ จนตอนเด็กๆนี้ผมยังคิดว่าเอ่อโตมานี่ผมน่าจะไปเป็นบาทหลวงอะไปเป็นคุณพ่อนะมีมียุคหนึ่งคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็รู้สึกว่า เราใช้ชีวิตฆราวาสนี่แหละแต่เรายังสามารถทำความดีควบคู่กันไปด้วยผมว่า อะไรก็ตามที่มีการปลูกฝัง เด็กนะฮะตั้งแต่อายุยังน้อยเรื่องแบบนี้ยังอยากให้มีในสังคมอยู่แล้วก็ ผมผมคิดว่านั่นก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในชีวิตผมที่ทำให้มีโอกาส ได้นำความเชื่อหรือความศรัทธาเหล่านั้นเนี่ยมาแปลงเป็นการทำความดีเพื่อส่วนรวมครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับลองดูนะครับแรงบันดาลใจของท่านในการอุทิศตัวเองเพื่อสังคมจะเป็นอย่างไรในแบบของท่านนะครับวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างจากคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชาขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้ววันนี้ผมและคุณวิศิษฐ์ขอลาแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ